ก็รอบนี้ก็จะคิดไม่ได้อีก
มาจะลุงจะลุงมา
หนูรับเร็วลูก
โอเคเรียกมาคุยเลยก็ได้หมายถึงว่าเขาอยากขับเล่นหรือเปล่า
นี่ไงหนูบอกจะลุงละ
จะได้ โอเคถูก
คนนี้หยินรับประกันเรื่องนิสัย
หนึ่งคน ทิ้งรอ นี่ไป survey หมดแล้ว
เดี๋ยวไป สเต็ปหลานกันนะกัน
บอกชื่อมาเออนี่ไป survey กับยูมิกับอะไรมาละ ยูมิบอกนิสัยดี
ใช่
อ้างอิงเลยพาดพิงบุคคลที่สาม
<laughs> นิสัยดีมาก แล้วก็เคยเล่นแบบว่าเขาอยู่ไดมอนด์เฮดชายอ่ะแล้วเขาก็ผ่าน
ใช่ ยูมิบอกนิสัยดี
story อุ๊ยมาพอดีเลยจ้าลุ
อืม ใช่
ง จ้าลุง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวธิดาพร คาวเฟือง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตน์ อายุยี่สิบสามปี
ถูกอุ้ยอันนี้เข้ากับกระเทยได้นะอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> อีแบบชอบนะ
น่ารักอ่ะ
อียอมชอบอย่างเงี้ย
ใครวะ
ละคร
อียอมชอบนะจริงๆ
ดู
อียอมชอบอะไรอย่างงี้
แฟนใครน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ต่อ
ครับ
ต่อสวัสดีครับจะลุงต่อเลยขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวธิดาพร คาวเฟือง ชื่อเล่นชื่อหนูรัตน์ อายุยี่สิบสามปี
ถือว่ามาถูกนะเวถูกต้อง
โอ้เลย
อันนี้ถูกทาง
โคตรจะถูก
Six six Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้ มันมาจากวันเดือนปีเกิด และเธอรวมกันแค่นั้นไม่มี
อันนี้มาขอเข้าแก๊งหรือมาออดิชั่นแล้วคะ
รวม <laughs>
เออ
อันนี้มาเข้าแก๊งใช่ไหมอ่ะหรือออดิชั่นหรือว่าแสดงความสามารถพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ดู
ถูก
โอเคพี่อยากเข้าใช่ไหมหมายถึงว่า แก๊ง
จะลุงอยากเล่นไหม
ได้ก็หยินชวน
ใช่หยินชวน
หยินชวนก็ได้โอเค
หยินชวนเพราะว่าหยินน่ะเอาตรงๆหยินน่ะ คือไม่ได้ว่าเราปิดโอกาสนะแต่ว่าถ้ามันได้คนที่รู้จักมาก่อนน่ะมันก็สบายใจแล้วมันก็สนิทใจมากกว่า
ได้ เข้าใจ
ได้ว่างคุยแล้วโอเค
สำสำหรับนี่ฝีมือนี่ว่ายังไงก็โอเคแหละเพราะว่าการที่เราเคยผ่าน
ผ่านมาเยอะ
story มาเยอะอะมันคือ ใช่มันเป็นเรียกว่า sense เกมประสบการณ์
แต่อยากให้จะลุงแบบว่าอยากเล่นจริงๆอยากเข้าจริงๆด้วยนะ
อืม อยากเล่นจริงๆใช่ไหมไม่คือเราต้องถามความเต็มใจอะถ้าไม่ใช่แปลว่าหยินชวนแล้วพี่จะเข้าหรือมัน
ใช่
คือหนูอยากได้ความที่แบบว่าพี่อยากเล่นเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้ยากยาก
อันนี้อยากจริงไหมเนี่ยได้อยากอยากนี่คืออยากไหมเนี่ยจะลุงมันดูเหมือนไม่อยากดูเหมือนโดนบังคับนะนี่
เออใช่ดูเหมือน
เอายาก
เอาดีๆ
ไม่ได้โดนบังคับอยาก
เอาดีๆพี่จะลุง
ได้เดี๋ยวให้เอางี้นะถ้าเข้ามาเดี๋ยวให้กระเทยละลายพฤติกรรมก่อนอย่างแรกเลย
เล่น
เหมือนโดนบังคับเหมือนโดนบังคับมาเข้าอ่ะพี่จะลุงเอาดี
อืม
ไม่โดนอยากเข้าเนี่ยเราชวนอยากเข้าเนี่ย
คือ โอเคพี่พี่รันได้ใช่ไหม airdrop อะไรเงี้ย
ได้ได้
โอเค
ๆไม่คือเมื่อวานนะหยินถามพี่จะลุงตรงเนี้ยว่าพี่จะลุงพี่จะลุงเบบี้บีไหมล่ะแล้วเขาก็เฮ้ยจริงอ่ะ
สตอรี่ได้
อย่างนี้
รีไวายเลย
แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาโดนบังคับมาสมัครเลยอะมะ
ไม่โดนไม่โดนนี่ไงอยากเล่นด้วยจริงๆจริง
โอเคยิน ได้ได้พาไปเข้าได้เลย
หึ
อืม เอ้า
ปะ
หรืออะไร
นี่ต้องการคนรัน
ปะพี่จะลุงแต่ว่าหมูบนไหล่หยินยังไม่
ๆขอบคุณครับ
อ่า
คืนนะ
ได้ใส่เลยใส่เลย
ไม่พี่จะรู้ถ้าสมมติว่าไม่รันพี่น่าจะโดนกินมังกรนะพี่เคยโดน
กินมังกร
กินมังกร
เอางี้
คือ
คืออะไรอ่ะ
นะพี่จะหนูจะบอกให้นะหนู
ไหนรีวิว
นี่ไงคนหัวน้ำเงิน
หนูหนูยิ่งกว่าหมาอีกอะหนูพูด
เอา
ไม่
หมายถึงถ้าหนู
ดิ
ไม่ใช่
คมนะ
ไม่ใช่พี่จะลุงอ่ะทุกคนหนูคุยกันเล่าก่อนที่เนี่ยที่จะมายืนตรงเนี้ยมาม่านั่งนั่งนั่งสแกนแล้วก็นั่งคุยกันเล่าเวลาพวกหนูรับอ่ะยิ่งเซตเนี้ยยิ่งเน้นกว่าทุกประเทศเลยนะหนูนั่งคุยกันหมดแล้ว
พี่ก็ต้องเข้าใจ
ขอบคุณ
ครับ
ว่าแบบ
ครับ
อะไรยังไง นั่งคุยกันมาแล้ว แล้วแล้วเราก็จะมีรถแมวแล้วมิเกล มิเกล
มีรถแมว
เนี่ยแล้วเราก็จะ
ไปเอาของเขา
แล้ว
มีรถแมว เป็น
เออ ไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรอ่ะเพราะรู้สึกว่าเขาก็ <laughs> ผ่านเลี้ยงใหญ่มาแล้วเออเขาวางตัวเป็นอะไรเป็นหมดอะดูจากคำพูดก็รู้แหละ
เขาพร้อมไง ฮัลโหลป๊าป๊า ฮัลโหลป๊าป๊าสะสะ
ฟังป้าก่อน
คือไม่ได้เป็นเด็กที่เลือนอะไม่รู้จะ
สะสะยะแม่ ป๊าป๊า
ฟัง
สัมภาษณ์อะไร
ฮัลโหลฮัลโหลป๊าป๊าสะยะแม่ขอดีนะป๊าป๊าหนูขอป๊าป๊าตุ๊ป๊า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 หนูต้องเอาเพื่อนเข้าแก๊งอยู่แค่นี้นะป๊าป๊าหนูรักป๊าป๊าหนูคิดถึงป๊าป๊าที่สุดเลย
ป้าก่อนฟังฟังป้าก่อน ฟังป้าก่อนป้าก็ปรับปรับตัวปรับตัวเป็นคนดีแล้วป้าปรับตัวเป็นคนดีแล้ว ป้าปรับตัวเป็นคนดีแล้ว
ใช่ไหมหยินสำหรับพี่พี่โอเคนะหมายถึงว่าไม่รู้จะสัมภาษณ์อะไรอ่ะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าการพูดอะไรของพี่เขาก็ดูน่ารักดูเลยเพราะว่า
พร้อม เพราะว่าเราคุยกันมาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วไงเอาตรง
ไม่เราก็ไม่นี่ก็ไป สืบมาหมดแล้วหมายถึงว่า ประวง ยูมิก็บอกว่าน่ารักยูมิการันตีมาสำหรับยูมิที่จะชมใครยากๆหน่อย
ใช่ เป็นคนที่น่ารัก
ก็ยูมิบอกว่าน่ารักก็เลยโอเคพี่ผ่าน
ก็นอกจากหยินแล้วพี่ยูมิก็ไม่เคยชมใครเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ยหยินเขาชมตอนไหนวะไม่เคยมีพูดนะ
อืม ตามนั้น อืมอืมอืม
เคย
โอเค
แค่ไม่มีคนรู้
แต่ตามนั้นตามนั้น
โอเคค่ะพี่พาไป เปลี่ยนไปก็ได้หยิน
นี่ไงมาชื่อเขียวมาก็พาไปเข้าด้วยกันสิเนี่ยไปหมดเลยมันนั่งได้มันนั่งได้หลายคนมันนั่งได้หกคนคันนี้
นั่งได้สี่คน
เหรอ
เอาเหรอ
ไหนมันนั่งได้กี่คนล่ะ
มันนั่งได้สี่คน
แล้วทำไมหยินไม่ตายอ่ะ
อ่ะไปคันนี้ไปมา แบม
หยิน
ไอ้แคท
หยินตายไม่ได้หรอกไม่
แค่แค่
เอาปลด
ก็ไปด้วย
ปลดล็อก
ล็อกดิ
กันไม่
ไปด้วย
มัน
ก็แทง
กัน
จะไปยัง
ก็แทง
ไปด้วยกันไหมไปด้วย
ไงล่ะ
ก็แทงไปคนหนึ่งไง
กันไหม
โอ้ยมันจะต้องไป
ปะ
กุยแล้วสุด
ด้วยกันหมด
เราต้องไปกันอย่างอบอุ่นเราเราไม่
กูโอเอดี
โอ้ยอ
ควรแยกกัน
รวยมากเอดีอ่ะ
ย่าแทงแฟนหนูนะ
อืม หยินมันจะกินไอ้นี่ทั้งแก๊งเลยเหรอ
ฮะ
หยินจะเอาทั้งแก๊งเลยเหรอ
คืออะไรอะหยินอุ้ยแต่คิดแคทเสียงเท่จริงๆนะหยินชอบคนเล่นเกมเก่งอะแล้วคิดแคทตรงสเปคหยินทุกอย่างเลยอะ
แล้วออมล่ะไม่ไม่มีออมอยู่ในนั้นแล้วเหรอ
ออมตกกระป๋องแล้วหยินเบื่อออมแล้ว แบมหยินก็เบื่อแล้วต่อไปเป็นคิดแคทแล้วแล้วหยินคิดว่าหยินน่าจะคบกับคิดแคทนานนะคิดแคทรับรักหยินนะ
อืมอืมไป อืม ตามนั้น
ทุเรศพูดมาได้ไง กระเทยกับผู้หญิงไม่ไม่ว่ารักกันอุ้ยแต่อุ้ย
อู้
อุ้ยมันไม่แน่มา
แต่มีทางนะคะ
ไม่แน่นะ
มีทางมีทาง
มันมีทางมันไม่แน่
บูลลี่เอ้า สมรสเท่าเทียมเป็นไรหยิน
ก็ใช่ไงมันมีทางก็หยินแคทไงต่อไปอ่ะมันก็
บูลลี่ทำไมแบม เออสมรสเท่าเทียม
อืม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 
หยินแคทนี่แหละหยินแต่งกับแคท
หยินเป็นอะไรโอ้
อืมอืมอืม
หยินพูดความเป็นจริงบ้าง
อืมอืมตามนั้นหยิน
อืม ให้มันชอบจริงๆ
สวยเสด็จ แคทอาจจะชอบหยินอยู่ด้วยก็ได้ตอนนี้
เผลอๆแคทผมยาวกว่าหยินแค่นั้นพอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูผมสั้นให้ก็ได้ถ้างั้นน่ะ
เย้เย้
<laughs> แบบเว้ยกูจะอ้วกโคตรจะอ้วกอ่ะโคตรจะอยากอ้วกอ่ะ
โคตรจะหล่ออะ
แบมหึงเหรอ
หยินเออหยินเออเออเออหึงหึงหึงคิดอ่ะตามนั้นเลย
ไม่เอาแบมเป็นผู้ชาย นี่ไม่รู้เหรอนี่ปิดบังมาตั้งนานเพราะว่าเหมือนเป็นผู้ชายแอบมาเล่นแก๊งกับแก๊งหญิงล้วน
อ๋อว่าละ
มันเป็นแฟนกับแบไอแฟนกับแคทใช่แอบ
โอ้
อ้าว
โห
แบมออมไม่ใช่เหรอแคทอะแคทหยินต่างหาก
เหี้ย เออเออตามนั้นอืมสวยเสด็จ
อุ้ย
หล่อ
แบมไปไปประเดิมพันนะนะชายหญิงก็แบมคู่กับแคท
อุ๊ย
ทำไมเอ้า
อ่ะแคทพูดจะพูดอะไรแคทพูดมาเลย มันขออนุญาตพูดมาเนี่ยมันคงอึดอัด
<laughs>
กูจะไอค่ะ
เอาเอาไหนไอ้นี่น้องหน่อยดิชุบน้องหน่อยอีแบมอูเอดีไม่เยอะอยู่ด้วย
เดี๋ยวหยินชุบเอง
เขาเครียด
อ่ะโอเค
อืมแจกโมเมนต์
แต่เรามีเมีย
<laughs>
ทุเรศ
แล้วนะจะคลอดอยู่เดือนหน้าแล้วเมียเราอะ
เมียชื่ออะไร
ของของไม่หยุดแล้วเนี่ย
เมียชื่ออะไรเราไม่โอเคนะ
แจกแจกแจกโมเมนต์แบบ
แจกโมเมนต์จากหน้า
<laughs>
บางทีไม่เอื้อกันนะ ผู้หญิงกับผู้หญิงเหมือนผู้หญิงถึงผู้หญิงอะอะ เหมือนเคยอันเนี้ยป่ะผู้หญิงถึงผู้หญิงเคยดูรายการนี้ป่ะผู้หญิงผู้หญิงอะอืม
เออ
ไม่มีช็อกโกแลตค่ะพี่
เคย <laughs>
อีแคทเยี่ยมอะอีแคทแต่กูบอกเลยนะเมื่อไหร่มันจะหมดฤดูกาลกูเบื่อมันกันการที่มา คือเราเป็น introvert อะเราถ้าเราอยากคุยเดี๋ยวเราคุยเองอะ
อะไร พี่เล่นอะไร เออ
เขายังไม่ทันพูดเลยอ่ะแม่งบอกไม่มีช็อกโกแลตแล้วอ่ะ
เยี่ยมมาก
เอาดี จะลุงจิตเบบี้บี
เอาด
นามสกุลอะไรนะ
ี หอมหวนยาฮู
หอมหวนยาฮู
ใช่
เขาเปลี่ยน
คนนี่คนนี้คนนี้คนนี้ครับ
ขออนุญาตเช็คบัตรนะคะ
เออ
อ่าผมกำลังเปลี่ยนอยู่ครับ
เอาพี่จะลุงเข้าก่อน
ที่เขาเปลี่ยนแล้วรีบตอมอให้สภาเลยนะ
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
มิเกลตอนนี้อยู่สภาค่ะมิเกลมาไหม
ทำอะไรอะคะ
เออเอาพี่จะลุงจิตเข้าแก๊งค่ะ
ลุงจิตคือใครอ่ะ
เออนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวพามารู้จักมิเกลด้วยตอนนี้อยู่สภา
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเขามีรถแมวด้วยนะ
ไป
รับเลยค่ะ
โอเค
มีเดลชอบรถโพนี่รถแมว
คนไหนเป็นชื่อเขียว
แป๊บนะครับพอดีผม
อยู่นะอยู่นะอยู่เปล่า บอกอยู่นะมีพี่จะลุงเข้าแก๊งนะ
ใครนะ
พี่จะลุงจิตเขาเคยอยู่ไดมอนด์เฮดผู้ชาย นิสัยดีมากคนนี้พี่การันตี
แล้วเป็นผู้ชายนะ
ไม่ไม่เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงแต่ว่าเคยอยู่ไดมอนด์เฮดแบบแก๊ง
เออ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 มา
กระเป๋าอะไรแบม
อ๋อก็คือ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
เอาดีใช่ไหมพี่
ไม่ไม่เป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิง เดี๋ยวพามารู้จักยูนะมาแลนด์ดิยูนะกับมิเกลอะ
พูดเมืองอยู่
โอเค
ขอบคุณครับ
ต้อง เทสนะพี่
ขอบคุณมาก
เทสนะขอเทส
ยังไงมิเกล
ยินดีต้อนรับครับพี่มีอะไรก็คุยได้เสมอครับ
มามายูนะบอกขอ test
test อะไร
นี่ไง
test test อะไร
ยินดีต้อนรับนะคะพี่จะลุง
ครับผม
สวัสดีค่ะ
มิเกลแต่ว่ายูนะอยู่เหมืองอะ
สวั
น้องยูนะเป็นหัวแก๊งยูนะอยู่เหมือง
กินแก้มโมมิ
โอ้ใคร
หยินเกล
ครับ
ไม่เจ็บหรอก
โอเคพาเขาไปเปลี่ยนชุดไหม
มีอันนี้คือมี test เรียบร้อยแล้ว
มีแล้วหนูกรอกค่ะแล้ว
คือมีมองละแค่สายตามีก็รู้เพราะว่าหยินมีคนการันตีมา
ถูก
เขาเด้าแก๊งแล้วถูกไหม
ยูมิใช่ยูมิการันตี
หยินหยิน
อวยไปเรื่อย
หยินการันตีเลยเรื่องนิสัยกับประสบการณ์
แล้วเขาเด้า
อวยไปเรื่อย
ประสบการณ์
เออเนี่ยอวยไปเรื่อยนะเนี่ยเรา
พี่ต้า
ว่าอะไร
ขอเดี๋ยวแชร์ช่างหน่อยค่ะ
พี่ต้าคนนี้ยังไงพูดหน่อยพี่
หนูต้อง
อุ้ย
อะไรนะใคร
คนนี้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ใครไม่รู้จักใครอ่ะเขาคือใครครับ ไหนชื่ออะไรครับนี่
ครับ
อะไรนะ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
ชื่ออะไรนะ
เข้าเฉย
ดีค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
นางสาวธิดาพรเข้า
ไอเกลอะ
ชื่อชื่อหนูรัตน์อายุสามปี
มิเกล มิเกล
โอเคผ่านคนนี้ผ่านคนนี้คนนี้ตึงคนนี้ตึง
เออไหนพี่รู้ได้ไงอะชื่ออะไรอะ
หูว่าตึงไม่รู้ไงเขาบอกเขาชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวธิดาพรเลยดิอันนี้นี่เธอหนูดูเวลาคนถามชื่อหนูต้องกดนี่ เอฟ ห้า แล้วก็เลือกข้อที่สองลองกดดู
ห้าข้อที่สอง
เอฟ ห้า แล้วข้อที่สอง
ฮัลโหลครับแลก
หรือยังนะ
แลกช็อกโกแลตกันไหมครับ
โอ้โห
เรียกอะไรครับ
น่ารักนะนี่อ่ะ
เรียกอะไร
คนนี้ผ่านครับคนนี้ผ่านครับคนนี้ผ่าน
อะไรอ่ะพี่ต้าทำอะไรอ่ะ
เขาให้ดูบัตรเขาถ่ายรูปอยู่พูลวิลล่าสระว่ายน้ำ
หุย
พี่ต้าเป่าอะไร
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมคะพี่จะลุงจิต
ก็กด เอฟ ห้า แล้วก็ข้อที่สองเหมือนเดิมครับ
โหบัตรอย่างขาวอ่ะ
พี่ต้าเป่าอะไรหนึ่งห้าเก้า
หนึ่งห้าเก้า
สามเจ็ดแปดพี่ต้า
ปะ พี่จะลุงดีแล้วหยินจะได้มีเพื่อนอีกหนึ่งคน
ขอบคุณครับ
โอ้
หยินจะได้เลิกคบแบมอย่างจริงๆจังๆสักที
แร แร
โอ
ทำไมอ่ะแล้ว
ไปไป้ไปไปขึ้นรถมา
นั่นแหละดีแล้วอยู่กับหยินดีแล้วหยินไม่มีเพื่อนนะรู้ไหม
ทำไม
<laughs> เนี่ยพี่จะลุงสิ่งที่พี่พี่จะลุงต้องเจอในทุกๆวันนะ
หยินอยู่คนเดียวมาตลอดเลย
เห็นไหมสังคม BABYB เป็นแบบนี้แหละพี่จะลุงจริง
ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยเพราะว่า แบ่งแบ่งกลุ่มนะมันเป็นสังคมแบบแบ่งกลุ่มนะ
แล้วทำไมเราไม่อยู่กับหยินล่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบกันอะดิมันตอนนี้มันเกลียดกันไปแล้ว
ๆใช่หยินว่าหยินจะหยินจะบล็อกมาละหยินเกลียดมัน
อืมตามตามนั้นตามนั้นเอาเลยตามใจแกเลย
คือแบบเนี้ยแปลว่ารักกันมาก
อืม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 
รักมาก
รักมาก
ตามนั้นตามนั้น
โทษครับ
หยินมานี่ เอ่อบอกคนอื่นนะว่านี่เอาเข้าเพราะเดี๋ยวหมายถึงว่าเดี๋ยวเป็นเพื่อนหยินเดี๋ยวเขาจะโอเค
โอเค ได้ได้ได้
เออไหนแทง
ปีนู่นอ่ะ
อยู่นะอยู่นะมัมมัมมัมมานิลาเอาเข้านะ
โอเค
คนนี้คนนี้นิสัยดีคนนี้นิสัยดีจริง
โอเค
หมายถึงว่าเล่นประสบการณ์มองเขาโอ้โห
โอเค แล้วก็ประสบการณ์แบบว่าแต่ก่อนแต่ก่อนพี่อยู่ SMD ใช่ไหมแล้วพี่อ่ะต้องตีกับไดมอนด์เฮดตลอด มีประสบการณ์มี sense เกมรับประกัน
ป้าหนูไม่เห็นมีเลย
บอกยูมี confirm
พี่ยูมี confirm
ไม่เห็นมีเลยจนป้า
เอ้ยอยากมาเยอะด้วยไหมอ่ะเขินมากเลยอ่ะคือเล่นเล่นไม่เล่นเล่นไม่ออกนี่ขำเลยนะ
อวยมาแล้วไม่มีคนอวยมา <laughs> ไม่เป็นไรคือเราพี่เราเอาจริงป่ะคนเรามันก็มีบ้างเล่นไม่ออกปกติ แต่ถ้าไม่ออกบ่อยแล้วก็ เออ
<laughs> โดนแน่อะหยินยังหูชาขนาดหยินโหดขนาดเนี้ยหยินยังโดนหูชาเลยหยินต้องให้คิดแคทแบบ
โดนแน่
แบม
ว่าสอนแล้วแหละ
อืม
แบม
ว่าไง
ที่พูดมาใช่หรือเปล่า
คอม คอมคอมเมนต์คำว่าโหดของหยินหน่อยพี่นิลา
ไม่ก็หยินยอมไม่โหดก็ได้ถ้าคิดแคทจะสอนหยินน่ะ
เออ โอ้โห
ตามนั้น
แต่ว่าถ้าเพื่อนอยู่ใต้เท้านี่ต้องดึงขึ้นนะต้องดึงขึ้นนะ
โอ้
อืม
ไม่คือใช่คือเรามีทัศนคติอย่างนั้นเสมอถ้าใครมีทัศนคติอย่างนั้นอะถือว่าแบบว่า
โอเค โอเค
ถือว่าโอแล้วเพราะว่าแค่แบบปิดตัวชุบได้ชุบเป็นแค่นั้นก็พอละคือเล่นเก่งอะถูกไหม ไม่มีอะไรเยอะ
ถูก
เซนเกมอะเอาแบบว่านี่ขอแบบไม่
ต้องแบบถือคติ
ขอคนแค่แบบไม่ยืนเอ่อกลางไฟอะทำอะไรไม่ถูกอะ
พี่จะลงชุด
เหมือนหยิน
ผู้หญิง
airdrop
หนอ
อะ
หืม
เหมือนหยินหนอ
พูดไม่ไม่ไม่บอกว่าไปเปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อนมันต้องปะวงวงปะ
ไม่มีนะ เปลี่ยนชุดไง
อืมอืมอืม
ใช่ต้องปาวงวงด้วย
หยินบอกเลขพี่เขาด้วยนะ
โอเค
ถ้าพี่ เขาชื่ออะไรนะหยิน
พี่จะลุงจิตหอมหวนยาฮู้
ใช่
ถ้าพี่จะลุงมีซีนอีออมก็อิจฉาดิ
ออมก็มี
ไว้
มันมีเหรอ
เออเสื้อนอกแปดสามสี่สี่หนึ่งแล้วก็ กางเกงหนึ่งห้าเก้าสี่สองครับ
แปดสามอะไรนะ
แปดสามสี่สี่หนึ่ง แล้วก็กางเกงหนึ่งห้าเก้าสี่สอง อันนี้คือชุด airdrop นะพี่จะลุง เพราะว่ามันสีดำเยอะมาก
โอเค
สีสองนะสีสอง ไอเสื้อบอลน่ะสีสองนะ เอ้ยเสื้อบอลสีหนึ่งพูดผิดสีหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องทำซีในพี่จะลุงก่อน ปะวงวงปะวงวง อันนี้หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมใช่อันนี้ไหมวะ
แต่งตัวสวยขนาดนี้เป็นพี่ชายเหรอ
พี่ชายครับ ผมเท่ป่ะผมแต่งตัวเท่ป่ะ
เท่เท่ระเบิดตุ้มตามเลยครับผม
ใช่ป่ะ
จริงครับจริง
พี่ชายช่วงค่ะพี่
อันนี้เป็นแก๊งกันเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นนางฟ้าค่ะ
โอ้เท่จัด แบบนี้เขาเรียกชุดอะไรครับบอลเหรอ
เรียกว่าใช่ค่ะชุดบอล
อุ้ยแต่พี่เหมือนเมกาอยู่นะพูดจริงๆนะ
อ๋อ
ถูกพี่เหมือนวัยรุ่นเม
ใช่อ่ะ
ใช่พี่เหมือน
กา
ผม
เลย
อเมริกาบางนา
ใช่หนูก็ทราบหนูพูดไม่จบ
อ๋อครับ
ตอนแรกเออใช่ใช่
อ๋ออ๋อ โอเคเลยครับ
<laughs> โอเคครับพี่เจอกันครับ
อุ้ยรถเท่ยังอ่ะแบบนี้อ่ะแพงไหมนี่
เดี๋ยวเดินไปด้วย เอ้า
รถแมวเหมียว
รถรถลูกคุณหนูครับพี่
แพงไหมนี่แบบนี้
อุ้ยไม่รู้แต่ว่า มีหนึ่งคันในประเทศพูดแค่นี้พอ
จริงครับศูนย์ศูนย์พันหมดแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
ครับเหลือคันนี้คันเดียว
โอ้โหเท่มันแรงไหมพี่ผมไม่
เหลือคันเดียวค่ะ โดนตัดหาง
ผมเพิ่ง
แรงแบบ
ไปแล้ว
ไม่รู้
มาเล่นอ่ะ
พันพันหนึ่งอะครับพันหนึ่ง
ค่ะประมาณห้าร้อย
ใช่เหรอไหน
ครับ
ใช่
พี่ลองโชว์หน่อยดิ
เขาจะพูดเล่นทำไม
จริงๆนะคะ
ไม่มีการพูดเล่น
มันมีปีกด้วยเวลาที่เหินมันจะ
อุ้ยมันนั่งได้สี่คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีปีกค่ะ
ใช่
ปีกจะงอกออกมา
ได้หกคนค่ะได้หกได้หก
ไอ้ยสองคนอยู่ไหนวะเนี่ย
ตอนกลางคืนรถมีไฟนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนไม่เห็นขึ้นได้เลยอ่ะ
เอา
เพราะว่ามันเต็ม
ตอนนี้บล็อกไว้ไม่ให้ขึ้นค่ะ
ก็ได้เต็มเต็มเต็มล็อกล็อกเมื่อกี้ล็อก
ขอลองได้ไหมขอลองได้ไหมผมขอลองได้ป่ะ
ล็อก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 
มันแรง
ใช่เหรอ
ลองอะไร
อะดิ
จริงเหรอ
พี่ไปแลนเขียวดีอาร์แลนเขียว